ให้เถียงนาแล้วบาด เห็ดบ่ได้อยู่ไกลคนเทื่อนี้ บ่ต้องไปหาในป่าในดงให้มัน น้ำ อุ้ยเห็ดพี่น้องเห็ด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  เออนี่เห็ดหยังนี่เห็ด โอ้ยเขาเอิ้นเห็ดขอนขาวนี่ละนี่ละเอานี่ละ สวัสดีพี่น้องเบิ่งเลาะ สวนกันนะ ข้างหัวข้างแค ให้เถียงนาแล้วบาด เห็ดบ่ได้อยู่ไกลคน เทื่อนี้ บ่ต้องไปหาในป่าในดงให้มัน น้ำ เห็ดขอนออกขอนหยังนั่น อู้ขอนม่วงเด้อพี่น้องนี่ขอนม่วง เห็ดขอนม่วง โอ้แต่ดอกงาม แต่ดอกใหญ่ๆเลยนี่ อืม เอง ไม่ต้องไปหาไกลละนี่ อาฟังทางพี่น้อง อืม ดีครับดีครับ อ๋อ ถ้า เพิ่นหาเห็ดเพาะข่อยได้เห็ดขอนมัน เอาละนี่โอ้ โอ้แต่ดอกงาม แต่ดอกใหญ่ๆเลยนี่ อืม ต่อไปบ่นี่ เอามือละซ้ำนี่ก่อนท่าน เห็ดขอนออกขอนหยังนั่น อู้ขอนม่วงเด้อพี่น้องนี่ขอนม่วง เห็ดขอนม่วง เอง ไม่ต้องไปหาไกลละนี่ อาฟังทางพี่น้อง โอ้ ทางผมบ่ออกบ่ ทางผมคงสิเป็นมือ ถ้า เพิ่นหาเห็ดเพาะข่อยได้เห็ดขอนมัน เก็บเห็ดครับพี่น้องเก็บเห็ดกำลังอ่อนๆเลย เก็บเห็ดเก็บเห็ด อืม อืม นี่ละ โอ้แกงใส่ผักอีตูลาวเนาะหอมๆเลยนี่ ต่อไปบ่นี่ เอามือละซ้ำนี่ก่อนท่าน ได้การได้การได้การ เก็บเห็ดพี่น้องเก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ด นี่ เห็ดขอนขาวแต่สมัยแต่ก่อนก็ดี แต่ทุกมื้อบ่มีแล้วอยู่ในป่าในดง สวัสดีพี่น้องเบิ่งเลาะ สวนกันนะ เลาะข้างหัวข้างแค เอาละนี่โอ้ โอ้ยเห็ดพี่น้องเห็ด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  อ่านี่เห็ดหยังนี่เห็ด โอ้ยเขาเอิ้นเห็ดขอนขาวนี่ละนี่ละเอาละ เก็บเห็ดครับพี่น้องเก็บ อืม อ่า เห็ด เห็ดเห็ด อืม ดีครับดีครับ อ๋อ เอง เราไม่ต้องไปหาไกลแล้วนี่ อ่าฟังทางพี่น้อง โอ้ นี่ละพี่น้องบ่ต้องไปหาไกล เห็ด เห็ดก็อยู่เลาะ หม้อแกงนี่โอ้ยแกงอ่อนๆเลยนี่ เห็ดครับเก็บเห็ด ได้การได้การได้การ เก็บเห็ดพี่น้องเก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ด นี่ ถ้า เพิ่นหาเห็ดเพาะข่อยได้เห็ดขอนมัน ทางเพิ่นบ่ออกบ่ ทางเพิ่นคงสิเป็นมือเห็ดกำลังอ่อนๆเลย เก็บเห็ดเก็บเห็ด อืม เห็ดเห็ดขอนขาวแต่สมัยแต่ก่อนก็ดี แต่ทุกมื้อบ่มีแล้วอยู่ในป่าในดง ถ้า เพิ่นหาเห็ดเพาะข่อยได้เห็ดขอนมัน นี่ล่ะพี่น้องบ่ต้องไปหาไกล เห็ด เห็ดก็อยู่เลาะ หม้อแกงนี่ อื ดีคักดีคัก อ๋อ นี่หยังเนี่ยเนาะ เฮ้ย นี่หยังน่ะเห็ดบ่นี่ โอ้ยของน้ำเกาะดอก หารอเถียงนี่ละ โอ้ยเห็ดพี่น้องเห็ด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  อ่านี่เห็ดหยังนี่เห็ด โอ้ยเขาเอิ้นเห็ดขอนขาวนี่ละนี่ละเออนี่ละ ถ้า เพิ่นหาเห็ดเพาะข่อยได้เห็ดขอนมันรอไปบ่ เอามือละซ้ำนี่ก่อนท่าน ให้เที่ยงหน้าแล้วบาด เห็ดบ่ได้อยู่ไกลคนเท่านี้ บ่ต้องไปหาในป่าในดงให้มัน น้ำ เห็ดขอนออกขอนหยังนั่น อู้ขอนม่วงเด้อพี่น้องนี่ขอนม่วง เห็ดขอนม่วง นี่หยังเนี่ยเนาะ เฮ้ย นี่หยังน่ะเห็ดบ่นี่ โอ้ย อืม อ่า เห็ด เห็ดเห็ด ของน้ำเกาะดอก หารอเถียงนี่ละ อ้าวเห็ดขอนขาวที่เพิ่นเอิ้นเนาะโอ้ย ได้การได้การ โอ้เห็ดกำลังอ่อนๆเลย โอ้ยกำลังแกงอ่อนๆเลยนี่ เห็ดครับเก็บเห็ด นี่ละพี่น้องบ่ต้องไปหาไกล เห็ด เห็ดก็อยู่เลาะ หม้อแกงนี่ต่อไปบ่ เอามือละซ้ำนี่ก่อนท่าน นี่หยังเนี่ยเนาะ เฮ้ย นี่หยังน่ะเห็ดบ่นี่ โอ้ย เห็ดขอนออกขอนหยังนั่น อู้ขอนม่วงเด้อพี่น้องนี่ขอนม่วง เห็ดขอนม่วง เห็ดขอนขาวแต่สมัยแต่ก่อนก็ดี แต่ทุกมื้อบ่มีแล้วอยู่ในป่าในดง นี่แหละฝนตกก็เห็ดออก ให้เที่ยงหน้าแล้วบาด เห็ดบ่ได้อยู่ไกลคน เท่านี้ บ่ต้องไปหาในป่าในดงให้มัน น้ำ ถ้า นี่เพิ่นหาเห็ดเพาะข่อยได้เห็ดขอนมาเห็ด อืม เห็ด เห็ดกำลังอ่อนๆเลย เก็บเห็ดเก็บเห็ด อืม โอ้ยแต่ดอกงาม แต่ดอกใหญ่ๆเลย อืม ของน้ำเกาะดอก หารอเถียงนี่ละ อืม นี่ละ โอ้แกงใส่ผักอีตูลาวเนาะหอมๆเลยนี่ อืม อ่า เห็ด เห็ดเห็ด โอ้ยกำลังแกงอ่อนๆเลยนี่